โอ้วันนี้ดูมี
นะครับ
passion เรื่องเศรษฐกิจมีความอยากไปดูแลกระทรวงเศรษฐกิจบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่หรอกครับ แต่ว่ากระทรวงมหาดไทยเราสามเหมือนสมัยผมอยู่กระทรวงสาธารณสุขผมก็
<chuckles> ค่ะ เนี่ยพูดถึงสาธารณสุขบ่อยมีคนแซวแล้วว่า
ทำทั้งเรื่องของ สุขภาพ
<chuckles> อยากไปอยู่สาธารณสุขเหรอ
ทำไมผมจะไม่อยากอ่ะถ้าผมอยู่ที่นั่นมาตั้ง
อ่า
6 ปี
โอ้พูดงี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พาดหัวเลยนะคะเนี่ยส่งสัญญาณย้ายกระทรวง
ทั้งหมด นะครับไม่ใช่ เรา ไม่ได้มีกระทรวงเดียวนี่ ถ้าเกิด
อืม
คิดว่าผมสามารถทำงาน หรือพรรคของผมสามารถกำกับดูแลแล้วมันเกิดประโยชน์เพิ่มมากขึ้นได้ผมก็ why not ล่ะใช่ไหม สมัยผมอยู่กระทรวงสาธารณสุข ประเทศเราก็ ลำดับ6ในเรื่องของระบบการสาธารณสุข
ลำดับ5
ของ5เหรอ ลดมาเป็น5แล้ว
อ๋อ5หมายถึงขึ้น
5 หรือ 6 top 5สิ
top 5 ทางด้านความมั่นคงสุขภาพใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ แล้วก็ ไอ้นั้นเรื่องความมั่นคงทางสุขภาพ
อืม
ในเรื่องของ การเป็น medical hub
ค่ะ
นะครับ of Asia เนี่ยไม่มีใครเถียงประเทศไทยเลย
อืม
แล้วเราสามารถที่จะทำให้ระบบการแพทย์การสาธารณสุขของประเทศไทยได้รับความเชื่อถือทั่วโลกไอ้นี่มันไม่ได้มองในเรื่องของการดูแลประชาชนในประเทศเท่านั้น มันเป็นโอกาสที่จะทำให้เกิดรายได้อย่างมหาศาลในการดูแลสุขภาพของคนทั้งโลก
ค่ะ
นะครับซึ่ง ตรงไหนที่เรามีดีอยู่แล้วเหมือนกับการเป็น เจ้าทางด้านการเกษตรกรรมเหมือนกันเหมือนอาหารเหมือนกันเจ้าทางด้านอาหารเหมือนกันนี่ประเทศไทยทั้งนั้น
ค่ะ อืม
ผมว่าในเรื่องของ สุขภาพ โอ้มันไม่ใช่แค่คนป่วยนะเดี๋ยวนี้คนเขาเรียก rehab อะ
อืมอืมค่ะต้องมา
คนที่จะฟื้นฟูคนที่จะมีชีวิต
ดูแลองค์รวมนะคะ
ยาวยืนยาวมากขึ้น เขาสามารถทำเซตเป็นระบบ AI เป็นโปรแกรมในการดูแล ให้ชีวิตเนี่ย ดำเนินไปด้วยคุณภาพด้วย
อื ม
สุขภาพที่ดีอะไรทั้งหลายเลยมันเป็นโปรแกรมเซตไว้หมดประเทศไทยทุกทั้งหมดมันอยู่ในประเทศไทยทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะทำให้เรายังไม่สามารถสรุปได้หรอกครับว่าอุ้ยนี่มันถึงทางตันแล้วเรา
ค่ะ มี passion หลายเรื่อง
เศรษฐกิจเราจะแย่แล้วมันก็คงไม่ใช่ขนาดนั้น
ถ้าไม่อยู่มหาดไทยอยากไปอยู่กระทรวงไหน
นะพออยู่มหาดไทยแล้วมันก็ต้องอยู่ที่นี่แหละนะ อยู่กระทรวงอื่นเราก็
<laughs> ก็คือจะถามว่าถ้าเขาจะปรับครมเนี่ย
ให้คนในกระทรวงไป ให้คนในพรรคไปกำกับไปดูแลกระทรวงแต่ละกระทรวงผมก็กำกับดูแลทุกวันนี้ผมก็กำกับดูแลทั้ง4กระทรวง
อืม
ที่พรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
ได้ ได้รับผิดชอบอยู่นะครับ
อ่า ยัง happy กับเก้าอี้นี้นะคะ
ก็ ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆรัฐมนตรีแต่ละคน ของพรรคภูมิใจไทยก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ
ถามตรงๆเลยค่ะเรื่องปรับครม.เนี่ยเอาแบบข้อเท็จจริงหรือจากการวิเคราะห์ส่วนตัวก็ได้ว่าจะมีปรับไหมปรับเมื่อไหร่แล้วปรับอะไรบ้าง
ถ้าถามตรงๆก็ตอบตรงๆว่า
ให้ประชาชนได้ฟังจากอะไรที่มัน อ่า
ไม่เคยมีการพูดคุยเรื่องนี้ในคณะมนตรีเลย ท่านนายกรัฐมนตรีไม่เคยปรารภ
อือหือ
หรือไม่เคยที่จะบอก เดี๋ยวจะทำอย่างนี้เรื่องนี้จะเป็นอย่างหรือแม้กระทั่งจะมา เจรจาหรือแจ้งว่าโอเค จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรไม่มีเลย
มีแผนนะ ไม่มี
มีแต่บอกว่าต้องทำงานด้วยกัน ทำให้ เต็มที่แล้วก็ทำให้รัฐบาลแข็งแรง ไปด้วยกันจนจบแล้วไปต่อ
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่ท่านพูดมาโดยตลอด
มี
ท่านรองนายกภูมิธรรมก็บอกชั่วกาลปวสานชั่วฟ้าดินสลายจำได้ไหม
ต่อเนื่องด้วย อ๋อก็คิดว่า
ท่านก็ต่อยอดมาจากท่านนายกรัฐมนตรี
happy กับขั้วแบบนี้ละ
ซึ่ง
ค่ะ
ถ้าคุณโบดูการทำงานของผมท่านนายกรัฐมนตรีผมก็ไม่เห็นมีปัญหา
ก็ราบรื่นดี
ท่านนายก ก็ให้เกียรติผมมาก นะครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าท่านนายกก็แข็งแกร่งขึ้นทุกวัน
ค่ะ
ทำงาน ด้วยความ สนุกด้วยความเต็มใจ เห็นผมบางทีผมไปไหนท่านนายก
อ่า
ในหน้าที่การงานผมก็ไม่ได้ไปแบบไปเพราะเป็นหน้าที่ผมก็ไปพร้อมที่จะให้การสนับสนุนถ้าท่านเรียก
ค่ะ
ให้มีการ ขอข้อมูลหรือสั่งการมาว่าให้ทำอะไรเพื่อให้ภารกิจของท่านประสบความสำเร็จผมก็
โอเคก็ความสัมพันธ์ดีมาก
สั่งวันนี้เสร็จเมื่อวานอยู่แล้ว
ถ้างั้นช่วยโบวิเคราะห์หน่อยได้ไหมคะว่าทำไมสื่อถึงพูดเรื่องปรับครมทุกวัน
นะครับ
มันมาจากไหน
ก็มีอ
มันมีเบื้องหลังอะไรไหม
ยู่ไม่กี่สื่อหรอกครับ
อ่า
ที่ พูดมาก
จุดประเด็นี่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ปีแล้ววะ พูดมาตั้งแต่9 เดือนแล้วมั้ง
ก็หลายเดือนละค่ะค่ะ
นะแล้วมันเป็นไปตามนั้นไหมล่ะ
อืม
แล้วมันมีอะไรที่ เขา
เห็นมีท่านให้สัมภาษณ์ล่าสุดบอกว่าอย่าวิเคราะห์มั่วๆอะไร
ก็ใช่มันก็วิเคราะห์แล้วถ้าเป็นระดับสื่อแล้ววิเคราะห์ ออกมาแล้วมันไม่เป็นไปตามนั้นเนี่ยความน่าเชื่อถือมันก็ไม่มีเป็นสื่อมวลชนมันต้องมีความมันต้อง precise อะ
คิดว่ามันมีเบื้องหลังอะไรไหมคะ คืออยู่ๆสื่อคงไม่คิดขึ้นมาเอง
ก็ผม
มันมีใครมากระซิบหรืออะไร ปั่นกันเอง
คือ ผมเป็นถ้าเทียบคือผมเป็นนักฟุตบอลเตะอยู่ในสนามใช่ไหม ผมยังไม่ได้รู้สึกว่าใครจะมาเตะเจาะยางผมเลย
อืมแต่คนรอบๆสนามอ่ะ
ผมก็เล่นตามหน้าที่ของผมไป
อ๋อก็อาจจะคลุกวงในอยู่ไงคะคนรอบสนามเขาอาจจะเห็นจากมุม <chuckles>
แต่ กองเชียร์จะบอกให้เดี๋ยวจะมีคนเข้ามา ชาร์จแล้วเดี๋ยวก็จะมีเขาก็วิเคราะห์อะไรของเขาไปแต่ว่ามันก็ยังไม่เกิดเพราะว่า
อ่าค่ะโอเคก็ยืนยันว่ายังไม่มีอะไร
ทุกคนก็เล่นอยู่ในกฎกติกา
สงสัยนิดนึงค่ะในพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยไม่ได้มี
มารยาท
plan ว่าจะขยับอะไรบ้างเลยเหรอคะเพื่อกระจายโอกาสหรืออะไรแบบที่พรรคใหญ่ๆพรรคอื่นเขาอาจจะทำ
หมายว่าไม่เข้าใจมันก็จะปรับในส่วนของกองพ
ปรับครม.ในโควต้าของพรรคภูมิใจไทยอ่ะมีความคิดบ้างไหมคะ
อยู่ที่ฝีมืออยู่ที่ผลงาน ไม่มีอะไรตายตัวหรอกครับ
อืม
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอเครัฐมนตรีทุกคนก็ทำงานอย่างทุ่มเทอย่างเต็มที่ครับคุณโบเอ่ยชื่อบางทีอาจ
ค่ะ
จะพูดไม่เก่งแต่ถามว่าในหน้าที่การงานเขา ในความเป็น
ผู้บริหาร
ผู้บริหารความเป็นนักการเมืองที่มีความ แข็งแรงในพื้นที่ จังหวัดของเขาเนี่ยทุกคน
อื ม
แน่นหมดนะเอา
ค่ะค่ะ
เอ่ยชื่อมาแต่ละคนสิ ผมคนแรกใช่ไหม
ค่ะแล้วก็มีท่านพิพัฒน์
ท่านพิพัฒน์ก็คือแม่ทัพภาคใต้ของพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
ก็ยังไม่เคยทำอะไรที่เกิดความเสียหาย
อืมอืม
นะครับ ท่านสาบีดา
คุณพึ่ง ค่ะท่านสวิดาอ๋ออันนี้ก็เป็นที่นิยมมากๆ
ใช่ไหม
<chuckles>
ก็กลับกลายเป็นรัฐมนตรี ที่
ประชาชนชื่นชม
ประชาชนก็ให้ความเชื่อถือ
นะคะในวัดปฏิบัติต่างๆ
ยอมรับ นะครับท่านทรงศักดิ์ทองศรีท่านก็ดูแลทางภาคอีสานเหนือ
อื
ได้เป็นอย่างดี
ม
นะครับ
ค่ะก็คือ
มันแต่ละคนมันมีคำอธิบายท่านแม้ทั้งรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการท่านสุรศักดิ์ นะครับ รัฐมนตรีเอเนี่ยนะครับก็ ทำงานในเรื่องของด้านการศึกษาได้เป็นอย่างดีแล้วก็ในเรื่องของพื้นที่แข็งมาก
คือสำหรับพรรคภูมิใจไทย
ที่ ภาคกลางของภูมิใจไทย
ถ้าค่ะถ้าใครทำดีอยู่แล้วก็จะไม่เปลี่ยน ไม่ได้แบบต้องสลับไปหมุนเวียนบ้าง
มันมีผลงานมีอะไรทุกอย่าง
อื
นั้นสิ่งที่เราต้องทำคือทำผลงานให้มันเยอะ
ม ค่ะ
เพื่อที่ ทำให้พื้นที่นอกจากพื้นที่ของตัวเองแข็งแรงแล้วก็ต้องดูพื้นที่รอบข้างเพราะถ้าได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน เลือกตั้งเข้ามา เรามีจำนวนสสในสภามากกว่าเดิมมันก็เป็นโอกาสของทุกๆคนที่เข้ามา
ค่ะ
นะครับสมมุติว่ามีการเลือกตั้งครั้งต่อไป ผมว่ามันก็ถึงเวลาที่มีรุ่น
อืม
ตอนนี้รุ่น
รุ่นใหม่ๆได้มีโอกาส
คนรุ่นใหม่ก็เริ่มขึ้นมา พวกผม นะครับที่เป็นมีความอาวุโสทางการเมืองค่อนข้างมากแล้วก็ต้องเริ่มมาดูตัวเองแล้วว่า เอ๊ะ เราคงจะมา อยู่แถวหน้า มันก็จะเป็นการ ปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่เราควรจะกรูมเขาในขณะที่เราแข็งแรงอยู่และเขาก็กำลังแข็งแรงแล้วก็อายุน้อย เราก็มาทำงานด้วยกัน แล้วก็ สืบทอด ในเรื่องของการให้เขาบริหารพรรคต่อไปแล้วไปดูแลพี่น้องประชาชน
ค่ะ